สุดจัด แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนี่
แล้วจะออกเป็น
โอ้
ปกติของมึงอะ
8 นิ้วไหมนี่
ตอนนั้นที่วาล์วบล็อกมันเห็นไหม
10 นิ้ว
ที่มันเติมยาไม่เข้าอะไรไม่เข้าวาล์วบล็อกมัน
ท่อไอเสีย 10 นิ้ว สุดจัด ถุงลม โอ้โห นี่ครับ ไอเดีย คิดได้ไงอ่ะ คิดนานไหมเนี่ย
หมดเยอะ
ยกตัวนี้ครับปกติก็จะเป็นแบบ ทำแล้วก็ ใช้น็อตยึดเอาอันนี้ยกดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เต้นโคโยตี้ โอ้โห สุดยอดเลย
ไปหาก่อน เขาเพิ่งถอดจากใจ
เรื่องนี้แหละ ของเล่นเยอะมากเลยดัดแปลงเอง อันนี้ก็เป็นตะกับ ดำนะครับแล้วก็เอามา ใส่แค่นี้เองแล้วก็ทำ ตัวยกนี่น่าจะเป็น ตัวยกหัวหรือเปล่าเสียอัด
ใช่ครับเมกาดับเพลิงครับ บอลธีรพลจัดมาให้
บอลธีรพลอีกแล้ว สุดยังนี่
ยัง
ฮะ เอามันตั้งชั้นได้เลยเหรอ
สุด
สุดจัดอะ ท่อเสียก็โอ้โห
เนี่ย
เดินเข้าไปข้างในแล้วออกมาข้างนี้ได้อะ นี่ลงครับ ฮะ แล้วท่อเสียมันอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนยกติดกระถาไป
ท่อเสียนี่คือไปกับถาดหมดเลย
ใช่
เออ นี่ครับไอ้นี่ที่เต้นโคโยตี้นะ ใช่ไหม
น่าจะบาดขา แล้วเว้ยพวกนี้
สงวนลิขสิทธิ์ไหมนี่
เอาเป็นว่าคนแรกประเทศไทยก็พอไม่ต้องหัวหรอก
ไม่สงวนใครอยากไปทำก็คือ แล้วแต่ นี่ครับไอเดียคนไทยนะครับ คันแรกในประเทศไทยเลยมั้งเพิ่งเคยเห็นอะ ผมเพิ่งเคยเห็นเอาว่างั้นเถอะ คันแรกในประเทศไทย หัวสมองแบบสุดยอดเลย
นี่คนบ้าๆทำ
คนดีเขาไม่ทำนะครับมีแต่คนบ้า ใครบ้าล่ะ ผม
ดีๆคิดไม่ค่อยได้คนบ้า
เครื่องยังใหญ่เลย อยู่ดีครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ
ว้าวอยากให้รอ
คันนี้ก็
แอร์เย็นบอก
ใกล้แล้ว
เพิ่งทำวาล์วพัง แน่นอน
นี่เกียร์ฟูลเลอร์ เกียร์ฟูลเลอร์นะเอ้ยเกียร์ ZF เกียร์ตบ เกียร์ตบแต่ยังไม่ได้เดินระบบข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรอชมครับ เดี๋ยวมา อันนี้ ชนกับเครื่องJO7 เอ้ย 7E ครับชนกับเครื่อง JO7E นะครับ เสียอาร์ตเกียร์ตัวเนี้ยมันแปลง มันแปลงแค่หัวหมูเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
แปลงก็ทำแต่แรปเตอร์ ใส่แรปเตอร์ร้องมา แล้วก็ต่อไอ้พวกไอ้ปอกกดคาร์ดอะปอกใส่ลูกปืนคาร์ดอะให้มันยาวขึ้น
แค่นั้นเอง
ใช่
โอ้โห ลูกเล็ก เกียร์ฟูลเลอร์เอ้ยเกียร์ ZF ลูกเล็ก สุดนะ
เล็ก
ZF เล็ก
ใช่ติดมันจะติดมากับรถคันนั้นอะรถรุ่นแม่ผมออกป้ายแดงอะ
ในข้างใน
ล็อกกี้อะแม่ผมออกป้ายแดงมาณตอนนั้นนะ รถป้ายแดง
อ๋อนี่เกียร์ของคันนี้เหรอ
ใช่เครื่องรถคันนั้นก็อยู่กับรถคีบ
โอ้สลับกันหมดแล้วตอนนี้ อันนี้ถังดับเพลิง เนี่ยสุดจัด แตรพิตะพระราม2แล้วก็วอ ของเล่นเยอะมากเลยดูท่อเสียดิ <laughs> อันนี้ก็คันแรกในประเทศไทยแหละ ท่อเสียคันแรกในประเทศไทยนั่นเนี่ย10 นิ้วคู่ อยากเห็นอยู่ดีวิ่งได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
รอแป๊บนึง ช่างไม่ว่างธุระเยอะ
รถไถ2 คัน ไม่โคจอดครับไม่มีงาน หมดแต่ไปตัดอ้อยกันหมด
มีงานนะไม่มีคนขับ
<laughs> มีงานแต่ไม่มีคนขับ ลูกยาวครับลูกยาว กี่เม็ดนี่
ไหนพี่
กี่เม็ด
ตามแบบขนส่งอะไรฮะ
ตามแบบขนส่ง กว้างใจ สุดยอดเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ไม่มีอะไรเลยครับข้างๆเอาออก ริ้วเอาออกหมดเลย ท้าย ยื่น ประมาณ3 เมตร4 เมตร3 เมตร2 เมตร3 เมตร ออกท้าย2 เมตรกว่า3 เมตร รวมๆแล้ว10 เมตรไหมนี่10 ไหม
ไม่รู้ไม่เคยวัดที อูลูกพี่ผมเขาจัดการให้
U S P Y
SPT
S P T ตัวแม่ก็เดี๋ยวกระบะยังเป็นกระบะเก่าอันนี้ไล่เบานะครับ เป็นกระบะโลใช่ไหมแต่ก่อน
ต่อใหม่เลยครับรถต่อใหม่เลย
ไม่นั่นแหละไอ้
ก็ปีเนียมครับแต่ไม่ได้ใส่ปีเนียมไม่เฉย
มีเนียมอะ แต่ไม่ได้ใส่
ใช่
มีเนียมเอาออก
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่มาเลย สั่งแค่นี้
ผมต่อเองกับผมทำเองจริง ผมทำเองทุกพวกนะ
โหทำเองด้วยครับ ทำเอง
พี่เขาจัดให้ผมก็ไปคุมไปดูไปเชียร์
และตอน
ตั้งแต่พับกระซีเลย
โอ้โหหมดทุกอย่างเลย แต่กระบะ มีเนียมไม่ได้ใส่ ใช้แค่วิ่งอ้อยอย่างเดียวคันนี้ หมดหน้าอ้อยก็จอด